ว้ายอะไรหล่น โอ๊ยโอ๊ย โอ้โห โอเค ลูกกูโดนบังหมดแล้ว แป๊บนึงนะคะทุกคน โอ้โห เห็นไหมเห็นไหม ยินดีค่ะ ชมก่อนว่า สวยหล่อไหมคะ เหมาะสม โอเค
ผู้หมวดทางนี้ครับ
ผู้หมวดคะหนูขอแจ้งความได้ไหม ตอนนี้อยากโดนหมวดจับค่ะ ข้อหาอะไรก็ได้ มีใครอยากโดนชันสูตรศพไหมคะ โอ้ เออ เอ ลูกชายเขินค่ะ แคปค่ะทุกคนแคปหน้าจอค่ะ
น้องชา พี่ฟ้าน่ารักอ่ะเฮ้ยน่ารักอ่ะ น้องไม่น่าได้ยินนะ น่าจะไม่ได้ยิน
น้องชาค่ะ
น้องอ่านการ์ดอยู่
ทำได้อยู่แล้วน้องอ่านอยู่ น้องอ่านอยู่
โอ้โห